สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นเกมเรียงตัวเลขกันนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักกันมาบ้างแล้วเกี่ยวกับตัวนี้สมัยเด็กๆก็จะเล่นกันนะครับ แต่บางคนอาจจะเล่นไม่เป็น หรือคิดว่ามันยากจริงๆแล้วบอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ยากแล้วมันก็เป็นการฝึกสมองได้ดีด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการเล่นยังไง ขั้นตอนแรกๆเลยนะครับ ผมก็จะทำให้ ข้างบนเนี่ยด้านข้างบนเสร็จไป แถวหนึ่งก่อน แล้วก็มาต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆจนถึงแถวสุดท้ายนะครับ ก็ลองทำผมก็จะเรียงตั้งแต่ตัวเลข1 2 3 4นะครับ1 2 3 1 2 3นี่จะเรียงง่ายนะครับ แต่อันที่4บางคนอาจจะคิดไม่ออกอะไรประมาณนั้น ก็ผมจะให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเอาเลขตัวแรกมาอยู่ข้างๆนี้และตัวที่2ตามมาข้างบนอยู่ในตำแหน่งของตัวแรก ทีนี้ตัวนี้ก็อยู่ในตำแหน่งของตัวที่2นะ ก็เข้ามาแค่นั้นแหละครับ ขึ้นมาได้แล้ว5 6 7 8เห็นไหมครับ ทำนองเดิมเลย9 10 11คราวนี้12ก็ทำนองเดิมเลย คราวนี้ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีวิธีอยู่นะครับ มีสูตรอยู่สำหรับผมแล้วผมก็พยายามนั่งเล่นเล่นเล่นแล้วก็ลองคิดดูว่าทำยังไง ก็อย่างแรกเลยนะครับ ถ้ามันก็จะมีวิธีอยู่ก็คือย้ายตัวบล็อกตัวนี้ ไปอยู่ตรงนี้ กับย้ายตัวนี้กลับมาข้างหลัง อันนี้ก็มันเป็นสูตรเดียวกันนะครับ แต่เราก็ไปทำไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาข้างหลัง ก็สมมุติว่าผมจะเอา15ไปอยู่ข้างหน้ามันจะได้เสร็จถูกไหม ก็ผมจะ เลื่อนไปทางขวาแล้วก็ลงแล้วก็ซ้ายเห็นไหมครับ เลื่อนไปทางขวาลงซ้ายแล้วก็ขึ้น จากนั้นก็กลับมา จากนั้นเอาตัวนี้ลง แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดจะกลับมาอีกก็นี้ลง อันนี้ขวา แล้วก็ขึ้น แล้วก็กลับมา ถ้าเกิดคนไหนก็ดูไม่ทันนะครับ ก็สามารถรีเพย์กลับไปได้นะครับ เสร็จแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครับ